สวัสดีค่ะ บ้านสินสนนะคะ หายไปพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาที่สวนฝรั่งอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นหงเป่าสือนะคะ เดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆเห็นในแถวนะคะ เราจะทาบกิ่งเอาไว้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เดี๋ยวเราทำอะไรนะคะ โอเคค่ะ
แม่สน เป็นไข้
นี่นะคะ อันนี้ก็คือกิ่งที่เรา ทาบเอาไว้นะคะ ก็คือขี้นก ดูกิ่งไหนถึงจะชัดไปกิ่งโน้นก็ได้ค่ะ กิ่งนี้ มันจะดูยากนิดนึง ดูนะคะ นี่ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า กิ่งพันธุ์เราก็คือกิ่งนี้กับ ตัวฝรั่งขี้นกนะคะ ก็ มองเห็นชัดไหมคะ เชื่อมกันแล้วนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะตัด เราจะมาควั่นตัวกิ่งพันธุ์ ก่อนนะคะ เพื่อให้เขาเคยชินกับการใช้น้ำเลี้ยงจากต้นฝรั่งขี้นกนะคะ อย่างดูต้นนี้นะคะ อันนี้คือตอขี้นกนะคะ อันนี้คือ กิ่งหงเปาสือนะคะ
เล่นน้ำ นี่แหละ
กิ่งก็ค่อนเชื่อมเชื่อมกันดีแล้วนะคะ ผ่านมาเดือนหนึ่ง ทีนี้วันนี้เราจะมาควั่นนะคะ โอเค เดี๋ยวทำเลย ก็ จะใช้กรรไกรตัดกิ่งแบบปากแหลมๆยาวๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ควั่นเลยค่ะ
No ไม่สนอย่าวิ่งกลางน้ำสิ ออกมามันเปียก นี่มันก็เรนโบว์ก็จริงเลยแต่มันจะ
นี่นะคะ แค่นี้นะคะ ก็คือควั่นออกไม่ให้ คือให้เขาใช้ น้ำเลี้ยงจากต้น
ตัวเปียก
ต้นนี้นะคะ ควั่นทิ้งไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาตัดนะคะ ก็พร้อมเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ดูกิ่งนี้นะคะ
อัพอัพอัพ
นี่นะคะ เห็นไหมคะ เขาเชื่อมกันดีแล้วนะคะ แผล เราก็จะควั่นตัวกิ่งที่เราจะตัดออกนะคะ นี่นะคะ ก็ควั่นความยาวจากแผลมาก็ประมาณนิ้วหนึ่งประมาณนี้นะคะ นิ้วครึ่ง หรือจะใช้มีดก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัด อันนี้ง่ายดีค่ะ สะดวก ควั่นเหมือนเหมือนเวลาตอนกิ่งเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ทิ้งไว้เลย ไม่ได้ขูดเยื่ออะไรเลยนะคะ ส่วนอันนี้ นี่อยากควั่นตรงนี้จังเลยอยากเสียดายกิ่งตรงไหนดี ข้างบน ตรงนี้ควั่นตรงนี้นะคะ พอดีเขามีกิ่ง งอกมา
วิ่งหนี มันคือหนอน หนอน จะจะได้หรือเปล่ามันเป็นไฟนะหรือหนอน มันคือใบไม้หรือหนอนเนี่ย
มันคือหนอน
หนอนเหรอ
ลองจับมันสิ
โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกต้น อีกต้นหนึ่ง
ไม่จับ
อืม มีเพื่อนๆถามมาตลอดเลยนะคะ ว่ามีกิ่งพันธุ์ขายหรือยังนะคะ ช่วงนี้ก็ขอทำกิ่งพันธุ์แล้วก็ขยายที่สวนให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวพอ อ่า เราขยายเต็มแล้วเดี๋ยวก็คง อ่าจำหน่ายให้เพื่อนๆนะคะพี่สินฝากหยิบตะกร้านั้นน่ะ อันนี้ก็คือที่เราทาบไว้นะคะ พวกนี้ควั่นไว้แล้วค่ะ ตั้งแต่เมื่อเช้า ก็เดินควั่นไปแล้วนะคะ เนี่ยควั่นตั้งแต่เช้าก็จะแห้งแบบนี้นะคะ นี่ดูได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้พวกนี้คือควั่นไว้เมื่อเช้าแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้ครบหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ ที่เราควั่น กิ่งทาบเอาไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัด ค่ะ นี่ นี่นะคะ ที่เราควั่นไว้ หนึ่งสัปดาห์แล้วก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดเลยนะคะ แกะเชือกก่อน เส้นไหนเป็นเส้นไหนเนาะ นี่ต้นไหนจ๊ะ นี่ต้นไหน อันนี้ อันนี้กิ่งนี้นะคะ นี่ อันนี้ที่เราควั่นไว้นะคะ โอเค ตัดเลย มองไม่เห็น โอ้ยกรรไกร ดูนะคะ แหลสมานกันแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไป เอาไป รวมกันทางโน้นนะคะ นี่นะคะ กิ่งนี้ใหญ่มากเลย นี่ สวยมากๆ นี่นะคะ ดู นี่ อันนี้กิ่งจากต้นเนาะ ควั่นไว้แล้วเป็นสีน้ำตาลนะคะ อืม อันนี้ขี้นกนะคะ นกมาขี้ใส่ สวยไหมคะ เจ้าของสวนนะคะ สวยไหมคะ <laughs> มีใครเล่นด้วย <laughs> นี่ สวยงาม ไป มาจ้า ได้กี่ต้นเนาะวันนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะตัดให้หมดนะคะ เดี๋ยว พอเอาไปเรียงกันไว้วันนี้ได้กี่ต้น เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตัดไปก่อน นี่ค่ะ แต่ละกิ่ง ดูนะคะ สวยทั้งนั้นเลย นี่นะคะก็เอามาวางตรงร่มนะคะ แล้วก็ แกะเชือกออกนะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ ความสูงนะคะเทียบกับ เสียมอันนี้นะคะ ประมาณเมตรหนึ่งค่ะ ก็อยู่ประมาณเมตรหนึ่ง เกือบทุกต้นนะคะ มีสูงมาบ้างนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะปลูกของสวนเราเองนะคะ เดี๋ยวเอาไปปลูกนะคะ แล้วก็ บางส่วนที่เหลือก็จะแบ่งให้เพื่อนๆแถวนี้นะคะ ที่ขอขอกันไว้นะคะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็น กิ่งทาบนะคะ หงเป่าสือที่สวน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตอนทาบเราก็จะใช้ ใช้ cable tie นะคะ cable tie มัด แล้วก็ ฟิล์ม พันนะคะ แล้วก็จะยังไม่แกะจน เราปลูกลงดินไปแล้วประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ แล้วค่อยมาแกะ ถึงตอนนั้น cable tie มันก็จะ เปราะพอดีเลยค่ะ แค่สะกิดก็หลุดออกนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ส่วนพวกนี้ ยอดขี้นกของตอขี้นก เดี๋ยวเราก็จะมา เด็ดออกทั้งหมดเลยนะคะ พวกนี้นะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งทาบนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ก็จะเข้า หนาวหนาวแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าแล้งก็ เอ่อ ก็จะมีตอนบ้างนะคะ แล้วก็มีทาบบ้าง เพราะว่าต้น พันธุ์ฝรั่งขี้นกยังเหลืออยู่นะคะ ก็ ทำไปเท่าที่มีเวลานะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็คง จบคลิปเรื่องการทาบแล้วก็การตัดกิ่ง ทาบของหงเป่าสือเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกด subscribe Baan SinnSonn ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ